2 1
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในช่องเพชรยนต์รถมือ2นะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้ว ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ เราตั้งอยู่นะคะที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากออกรถไว้ใช้ช่วงนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะคะ ก่อนชมคลิปกันนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตทุกๆคลิปของเราเลยสำหรับวันนี้นะคะมีตัวรถน่าใช้นะคะ มาแนะนำการเหมาะสำหรับลูกค้านะคะ วัยรุ่นสร้างครอบครัว คันนี้เลยนะคะ Honda Mobilio นะคะ ตัว RS ชุดแต่งโรงงานสำหรับคันนี้เป็นปี 2019 เครื่อง 1.5 นะคะ ราคาขายของน้องนะคะ 479,000 บาท ผ่อนคันนี้เริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้น เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กัน เริ่มนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของตัวสีเลย คันนี้ได้เป็นสีขาวเดิมโรงงาน clean clean แบบนี้เลยนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิม ในส่วนของกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำตัดขาว พร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ นี่ตัวโลโก้ RS นะคะ สีแดงเด่นชัดนะคะ สวยสะดุดทุกสายตาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวโคมไฟ ชุดโคมไฟเดิมแท้โรงงานค่ะ ไม่มีรอยร้าวเลยนะ ชุดโคมเดิม ไฟนะคะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ มีไฟเลี้ยวแถมมีไฟ daylight นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมา พร้อมตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ ด้านล่างนี้เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถคันนี้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กโรงงานน็อตซีรูขอบ 15 ตัวยางนะคะ รหัสยาง 195/60 R15 รหัสยางสัปดาห์ยางนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 20 ปี 2022 บอกเลยได้ยางเส้นนี้ไป 4 เส้นนี้ไปนะคะ ยางใหม่แน่นอนนะคะ เป็นยางยี่ห้อนะคะ รุ่น Maxxis นั่นเองนะคะ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะ สีขาวนะคะ เป็นสี two-tone นะคะดำตัดขาวพร้อมไฟเลี้ยวติดตั้งมาตรงซอกตรงนี้ด้วย คันนี้ติดตั้งเป็นในส่วนของสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ รอบคันที่สำคัญติดฟิล์มมาให้แล้วค่ะ ความเข้มฟิล์มนะคะ ประมาณ 80 ได้เลยนะ พร้อมติดคิ้วกันสาดมาให้ 4 บานเลย ตัวมือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบนี้ทั้งอันนะคะ สวยๆเลยกระจกเขานี่บานเดิมนะคะ บานเดิมจาก Honda มาเลย มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังติดตั้งสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่3นะคะกระจกไร้ฝ้าติดตั้งมาให้แล้วนะคะในส่วนของตัวโลโก้ Honda ตรงกลางเป็นโครเมียมแบบนี้คันนี้ติดตั้งกล้องถอยนะคะมาให้จากโรงงานเลยลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะได้ไปเลยนะในส่วนของตัวไฟนะคะไฟท้าย LED ชุดโคมเดิมโรงงานนะคะไม่มีรอยร้าวสวยๆแบบนี้นะคะนี่ตัว Mobilio อยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหายมีเซ็นเซอร์ให้แล้วค่ะ2จุดนะนี่มีเซ็นเซอร์2จุดพร้อมกับตัว RS นะคะตัวโลโก้ RS iVTEC อยู่ตรงนี้ด้านล่างนะคะในส่วนของตัวสเกิร์ตเนี่ยเขามีการเล่นลูกเล่นนะคะมีสีดำตัดโครเมียมตัดขาวสวยมากนะคันนี้พร้อมกับไฟทับทิมนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะในส่วนของ ด้านหลังนะคะช่อง ด้านหลังนี้นะคะฝาท้ายกระโปรงนะคะในส่วนของตัวรถของเพชรยนต์เราบอกเลยว่าเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าแล้วนะคะคันนี้นะ องค์ประกอบตัวรถคันนี้นะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่มีประวัติไฟไหม้นะคะลูกค้าดูรายละเอียดในส่วนของตัวรถได้เลยนะกล้องเราคมชัดแน่นอนให้ลูกค้าเห็นทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยหัวนงหัวน็อตต่างๆตัวสีต่างๆนะคะสีเดิมมาจากโรงงานเลยนะด้านท้ายนะคะไม่มีรอยบุบนะคะไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหลังมาอย่างแน่นอนคันนี้นะคะมีในส่วนของถาดนะคะถาดรอง Mobilio ตรงรุ่นของเขาเลยนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับนะคะอันนี้พับให้ดูแล้วพับลงไปได้นะคะรถเนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยนะ นี่ข้างๆนะคะมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำนะคะมีที่วางโทรศัพท์ให้ลูกค้านะคะพร้อมครบพร้อมเรียบร้อยนะด้านหลังก็อาจจะให้เด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กน้อยหน่อยนะนั่งด้านหลังนะคะจะได้นั่งกันแบบสบายๆนะอย่างที่เรียนแจ้งเลยว่ามันเป็นรถ7ที่นั่งนะคะนี่พอปรับขึ้นมาก็จะได้องศาประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูในส่วนของภายในคันนี้สักนิดหนึ่ง กุญแจนะคะกุญแจของเขาจะเป็นแบบ smart keyless แบบนี้เลยนะนี่เปิดมานะคะแผงประตูภายในนะคะคุมโทนสีดำแผงประตูนะคะสีดำทั้งแถบเลยมือเปิดจะเป็นสี metallic แบบนี้ ปุ่มสำหรับปรับเลื่อนกระจกนะคะปรับกระจกไฟฟ้าจะอยู่ด้านขวานี้เลยนะช่องใส่ขวดนมขวดน้ำนะคะลำโพงมีให้เห็นนะคะในส่วนของรายละเอียดบานประตูหัวน็อตต่างๆนะคะเดิมๆโรงงานนะคะรถไม่เคยโดนชนหนักไม่ถูกถอดถูกไขนะคะดูแผ่นเพจตรงนี้ Mobilio นะคะสติกเกอร์ยังไม่ได้ถูกแกะเลยคันนี้ตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะตัวเบาะเนี่ยเขารองรับสรีระของเราได้ดีมากๆเลยนะเป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเอง เดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ลูกค้าชมนิดนึงนะ สำหรับเล็กนะคะสูงประมาณ160นะนั่งก็จะพอดีเลยนะ คันนี้ได้เป็นปุ่ม push start ค่ะเหยียบเบรกกดปุ่มนะคะเหยียบเบรกกดปุ่มตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมกับตัวแอร์แบ็กคู่หน้าแบบนี้นะคะหน้าจอเรือนไมล์นะจะแสดงผลในส่วนของตัวระยะกิโลเมตรนะคะแสดงอุณหภูมินะคะแสดงเวลาคันนี้เลขไมล์นะคะนี่ 84,515 กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะแล้วก็หน้าจอเนี่ยได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้มีช่องนะคะสำหรับเชื่อมต่อ AUX นะคะ HDMI นะมีให้เรียบร้อยเลยนะปุ่มโฮมใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยตัวแอร์นะคะได้เป็นแอร์แบบออโต้ไปแล้วด้วยคันนี้นะคะมีนี่ช่องเชื่อมต่อ power outlet 120 โวลต์ให้ด้วยนะคะช่องวางแก้วน้ำ2ช่องนะพร้อมกับตัวเกียร์นะคะแบบนี้นะฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นสีเมทัลลิกสวยๆเลยนะบริเวณคอนโซลนะคะสีดำไปเลยนะคุมโทนดำทั้งคันไปเลย นะคะ อ่ะไฟนะคะหัวกงหัวเก๋งใช้งานได้ปกติเลยที่บังแดดนะมีกระจกให้นะสำหรับสาวๆที่ชอบแต่งหน้าในรถนะคะนี่ มีกระจกให้ทั้งสองแถบเลยแล้วก็บริเวณเพดานนะคะไม่มีรอยยันนะไม่มีรอยเจิมจากหลวงพ่อเลยนะมาใสๆสวยๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดูเบาะนั่ง แถวกลาง เบาะนั่งแถวกลางนะคะโอ้โหดูดิให้ตากล้องแพนให้ดูหน่อยตัวเบาะสภาพสมบูรณ์มากๆนะคะไม่มีตำหนิฉีกขาดเลยไม่มีแตกลายงานเลยนะสภาพสมบูรณ์สุดๆหลังคามีแอร์แยกมาให้3ตัวแบบนี้นะคะแล้วก็ปรับระดับแอร์ด้วยได้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง สำหรับคันนี้เนี่ยตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่องขนาด 1,500 ซีซีนี่ดู เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว ที่ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเพราะฝากระโปรงเปิดง่ายมากนะคะเบามากๆเลยนะตัวเครื่องเป็นตัวเครื่อง Honda iVTEC 4 สูบเรียงแถวแบบนี้เครื่อง 1.5 บอกเลยว่าเหยียบพุ่งแน่นอนนะคะไปได้ไกลแน่นอนนะคะตัวเครื่องเดิมนะเครื่องเดิมไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนี่เราสตาร์ทรถไว้ก็พักหนึ่งแล้วนะไม่มีรอยรั่วเลยนะคะไม่มีน้ำมันเยิ้มออกมาสำหรับรายละเอียดของโครงสร้างนะคะคานหน้าไม่มีรอยบิดเบี้ยวค่ะมีจุดเม็ดอาร์คให้เห็นกันชัดๆแบบนี้จุดแต้มสีจุด QC อยู่ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะ นี่ในส่วนของขานะขาโคมไฟไม่มีหักไม่มีชำรุดนะคะ ใช้งานได้อีกยาวเลยนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้ม ฝากระโปรงค่ะนะคะ ฝากระโปรงเดิมจาก Honda เลยนะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวเลยนะ จุดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเห็นเลยนะว่าของเราเนี่ยเดิมจริงนะคะ มีสติกเกอร์มกสติกเกอร์ตำแหน่งนี้นะคะ ชัดเจนหมดทุกตำแหน่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับวัยรุ่นที่กำลังสร้างครอบครัวใหม่ อยากได้รถนะคะที่ผ่อนเบาๆ สบายๆนะคะ ราคาผ่อนเพียงเริ่มต้น 8,000 เท่านั้นนะคะ แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ สีขาว clean clean แบบนี้รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ราคาขายของน้องนะคะ 479,000 บาท ผ่อนคันนี้เริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้โปรโมชั่นขับฟรี 90 วัน ซื้อรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้ไว้ใช้นะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของเราเลยนะคะ ยังไงวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ